ข่าวด่วนครับทุกคนพ่อคำมอดชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ครับ
แต่เก่งทำให้คนรักคนเมตตาได้เยอะขนาดนี้ยอมรับว่าน้องเก่ง แต่เก่งทำให้คนรักคนเมตตาได้เยอะขนาดนี้ยอมรับว่าน้องเก่ง
ล่าสุดก็เป็นคนหลายคนคงได้ฟังไปแล้วนะครับวันนี้เนี่ยโอ้โหพ่อคำมอดพรขุนเดชหรือพ่อคำมอดเพชรบ้านแพงนะครับได้เผยความรู้สึกนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องยังไม่ได้เป็นวัยรุ่นนะถ้าใช้คำว่าวัยรุ่นเนี่ยก็อาจจะดูเป็นผู้ใหญ่ไปนะครับอุ๋งอิ๋งยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะครับแล้วก็ชื่นชมอุ๋งอิ๋งนะครับว่าเก่งมากและเด็กอายุแค่นี้เก่งแล้วก็ยอมรับนะครับว่าทำให้คนรักได้เยอะขนาดนี้นะครับโอ้โหถึงขั้นพ่อคำมอดได้ออกมาชื่นชมขนาดนี้นะเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากๆถือว่าเป็นศิลปินในตำนานเลยนะครับต้องบอกว่าพ่อคำมอดเนาะแจ้งเกิดจากเวทีเสียงอีสานนะครับอุ้มอิ้มเคยสมัยเป็นเด็กเนี่ยชอบมากๆครับและตอนนี้ยิ่งมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเรายิ่งเชียร์นะครับทุกคนซึ่งบอกว่าพ่อคำมอดก็ถือว่าผ่ามรสุมชีวิตมาได้แบบว่า มาไกลมากๆครับทุกคนเนาะต้องบอกแบบนี้เลยนะครับและที่สำคัญขอชื่นชมนิดนึงว่าอายุ ไม่สามารถทำอะไรหน้าตาของพ่อคำมอดได้เลยอ่ะอุ้มอิ้มมองว่าพ่อเป็นยังไงตั้งแต่ตอนนั้นน่ะทุกวันนี้ยังเป็นแบบนี้นะครับสมัยก่อนคือคุณพ่ออุ้มอิ้มเนี่ยชอบมากๆเสียงอีสานนะครับแล้วก็ชอบพ่อคำมอดมากๆครับทุกคนเนาะแล้วก็หลายๆบทเพลงนะครับที่โด่งดังมากๆในอดีตแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นศิลปินระดับครูแล้วว่าได้มาชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ครับทุกคนเราก็รู้สึกดีใจแทนน้องแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆนั่นเองนะครับทุกคนก็วันนี้ครับถึงพ่อจะพูด ถึงอุ๋งอิ๋งนะครับแบบสั้นๆเนาะเพราะว่า แอดมินเนี่ยถามน้อยนะครับก็เลยได้คำตอบมาประมาณนี้เนาะเราก็เลยได้ฟังช็อตเด็ดไปเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะดีใจที่คุณพ่อเนี่ยพูดถึงน้องนะครับในทางที่น่ารักมากๆครับบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนาะ โอ้โหอายุแค่นี้ยังไม่ถึง18เลยเนี่ยน้องยังเป็นเยาวชนอยู่สามารถทำให้คนรักทั้งประเทศได้ขนาดนี้และสามารถทำให้คนเนี่ย เมตตาได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากๆพ่อคำมอดถึงขั้นว่ายอมรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยวันนี้นะครับทุกคนต้องบอกว่าจริงๆครับน้องมาสร้างปรากฏการณ์นะสำหรับวงการหมอลำจริงๆมาชูโรงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยทำให้คนรู้จักหมอลำมากยิ่งขึ้นทำให้ศิลปินมากหน้าหลายตาเนาะอยากกลับมาทำงานในวงการหมอลำมากยิ่งขึ้นเพราะกระแสหมอลำมัน fever ไงครับทำให้หมอลำในอดีตเนี่ยที่กลับมาเนี่ยอุ้มมองว่าน้องเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนได้เลยเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินรุ่นก่อนที่สู้ชีวิตเนี่ยทุกคนเนาะทำให้แบบว่ามาดูอุ๋งอิ๋งแล้วก็ฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเด็กผู้หญิงตาดำๆคนหนึ่งที่มาสมัครเนาะหลังเวทีหลังฮ้านกับคุณแม่เนี่ยครับทุกคนแล้วก็ ประสบความสำเร็จในวันนี้ด้วยคนที่ดันแบบคนที่ดันคนที่มีคุณภาพดันอ่ะอย่างบอสโจเองเนี่ยเป็นคนที่อ่ะอุ๋งอิ๋งใช่ไหมเหล็กกำลังร้อนๆอยู่ก็ตีแบบว่านะตีเหล็กก็ต้องตีตอนร้อนๆใช่ไหมครับทุกคนเนาะก็ทำให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังจนถึงทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นงานพรีเซนเตอร์งานอะไรต่างๆนะครับเข้ามารุมเร้าเยอะมากๆครับทุกคนอันนี้ก็ดีใจกับคนที่อยู่ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยที่มีงานทุกวันนะครับอย่างพ่อคำมอดเองเนี่ยที่เข้ามาอยู่เนี่ยเขาก็มีงานทุกวันมีเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวนะครับแล้วน้องเนี่ยถือว่ามาทำให้หลายๆชีวิตในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย มีรายได้ต้องบอกแบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นงานแสดงมีทุกวันนะครับทุกคนทุกตำแหน่งเลยก็ว่าได้ไม่ใช่แค่ศิลปินนักร้องแดนเซอร์นะครับคอนวอยอาจารย์นักดนตรีนะครับที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้มาทำงานทุกวันได้มีรายได้ทุกวันเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอ่ะอุ๋งอิ๋งถือว่าเป็นคนมีบารมีสูงมากๆครับทุกคนเนาะสูงจริงๆแล้วก็บารมีน้องเผื่อแผ่ไปถึงหลายๆคนในวงนะครับยกตัวอย่างเลยตอนนี้ มีศิลปินในวงเนี่ยได้รับมาลัยจาก FC อุ๋งอิ๋งเยอะนะแล้วก็หลายท่านด้วยที่ได้รับนะทุกคนก็จะเขียนไว้ว่า FC น้องอุ๋งอิ๋งนะแล้วก็มอบมาลัยให้กับหลายๆท่านที่พวกเราได้มีโอกาสได้เห็นกันนั่นแหละครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นแม่ปิยพร ไม่ว่าจะเป็นพี่ใครอีกนะไม่ว่าจะเป็นพี่อ่างเปานะครับหลายๆท่านเลยพ่อการชัยจาก FC พลังเงียบอะไรแบบนี้ครับทุกคนเนาะน้องก็ถือว่ามาสร้างปรากฏการณ์ให้กับ โอ้โหวงการหมอลำเลยแหละต้องบอกแบบนี้ครับถ้าไม่มีอุ๋งอิ๋งนะวงการหมอลำเนี่ยอาจจะไม่ได้เปรี้ยงแล้วก็มาไกลขนาดนี้นะครับแล้วตอนนี้สื่อให้ความสนใจหนักมากกับวงการหมอลำนะครับไม่ว่าจะเป็นแค่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะวงอื่นสื่อก็ให้ความสนใจเพราะว่าหนึ่งเลยน้องมาเปิดทางสู่ อะไรใหม่ๆแล้วอุ้มอิมมองว่า หลายๆวงเนี่ยต้องขอบคุณน้องนะต้องบอกแบบนี้อุ้มอิมพูดได้แค่นี้เลยจากคำพูดอุ้มอิมเลยนะครับว่าน้องเนี่ยเป็นคนมาเปิดตลาดคำว่าหมอลำเนี่ยสู่สากลจริงๆอย่างเพลงน้องเนี่ย ดังไปทั่วโลกเนี่ยนะครับทุกคนคนมา react คนมาหันมาสนใจหมอลำมากยิ่งขึ้นเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยได้เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับชื่นชมลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะแล้วก็อุ้มอิมมองว่าไม่มีใครมาแทนน้องได้นะครับของดีมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นจริงๆสำหรับอุ้มอิมข่าวกระแสนะครับคิดว่าแบบนั้นแล้วก็อ่ะวันนี้เนาะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วของอุ้มอิมข่าวกระแสในวันนี้นะครับต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจอุ้มอิมในทุกๆแพลตฟอร์มเนาะไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube โอ้โหทุกแพลตฟอร์มเลยทุกคนก็เข้ามาให้กำลังใจอุ้มอิมเยอะมากๆหรือว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงที่อุ้มอิมจัดรายการทุกวันพฤหัสเนี่ยแฟนๆก็เข้ามาให้กำลังใจอุ้มอิมเยอะมากก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับที่ ได้มีการมอบโอกาสให้กับอุ้มอิมก็คือถ้าอุ้มอิมไม่มีแฟนคลับณวันนี้เนี่ยอุ้มอิมก็ไม่มีอุ้มอิมข่าวกระแสในวันนี้เหมือนกันนะครับขอบคุณแฟนคลับน้องอุ๋งอิงด้วยที่ทำให้พี่อุ้มอิมไปไหนเนี่ยคนก็รู้จักเยอะนะครับไปเดินห้างคนก็รู้จักไปเดินตลาดนัดคนก็รู้จักแวะมาทักทายนะครับในกรุงเทพมหานครด้วยแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยครับทุกคนเราก็ไม่คิดว่าจะมีคนรู้จักเราเยอะขนาดนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณอีกหนึ่งครั้งแล้วก็เชื่อว่า โอ้โหพ่อคำมอดเนาะก็ต้องขอบคุณน้องอุ๋งอิงแล้วก็บอสโจนะครับวันนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าพ่อคำมอดเนี่ยพูดถึงบอสโจในเรื่องของการบริหารงานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็รู้เลยว่าพ่อคำมอดเนี่ยภูมิใจที่ได้มาอยู่กับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอย่างมากแล้วก็ฝีไม้ลายมือการแสดงอะไรต่างๆก็ยังเหมือนเดิมครับทุกคนขอชื่นชมนะขอชื่นชมจริงๆเป็นศิลปิน ชั้นครู เป็นศิลปินแบบตำนานแล้วนะสำหรับพ่อคำมอดพรขุนเดชนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่านามสกุลเดิมหรือเปล่าแต่ว่าอิมก็ยังเรียกเหมือนเดิมเนาะเท่าที่เราคุ้นชินนะครับคุ้นชินว่าเราแบบเคยเรียกชื่อนี้อะไรแบบเนี้ยนะครับนะวันนี้ใครได้ดู บรรยากาศที่พ่อคำมอดพรขุนเดชได้ฟังได้พูดถึงน้องแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับคอมเมนต์มาหน่อยครับเป็นคำสั้นๆแต่ได้ใจความมากๆนะครับเนาะก็ขอบคุณด้วยที่ชื่นชมอุ๋งอิงนะครับเนาะก็ถือว่าน้องเนี่ยเนาะอุ้มอิมก็ยังอึ้งเลยกับกระแสของอุ๋งอิงนะครับว่าทำให้สื่อสนใจทั่วประเทศขนาดนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาแล้วแล้วก็ไม่ว่าจะไปรายการไหนเนี่ยเรตติ้งพุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดเลยนะครับนะก็ปังๆเนาะขอให้พ่อคำมอดนะครับปังๆดังๆไปพร้อมกับอีหล่าอุ๋งอิงเนาะเล่นตลกก็ได้ร้องเพลงก็ปังนะครับขอให้เฮงๆปังๆนะครับก่อนจะไปคลิปนี้ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิมก็ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากแชร์ให้อุ้มอิมด้วยนะรักทุกคนนะครับ